มาถอนหญ้าด้วยกันนะจ๊ะ
นี่ ผู้ใดคือสิเอาแน่นอนนะพี่อ่อน <laughs> พี่อ๋อ
พี่เจษ
มาเหลือ
แนะนำวิธีถอนหญ้าให้ดูหน่อยดิ
ถอนหญ้าไม่ยากเลยนะคะ ถอนหญ้า แค่เรา กองดากขึ้น <laughs> อันนั้น ดูหันหน้าด้วยนะดูดากเราก่อนนะคะ
เป็นผักแพรวเนาะ ผักแพรวเล่นเอวมาก
เออ
ตอนยังไม่ถอนเรามองไม่เห็นผักเลยเนาะ พอถอนแล้วงามมากอะผัก
ใช่
ไม่รู้มันเกิดอะไรเยอะแยะขนาดนี้
ดีแล้วเข้ามาถอนตอนนี้ได้แล้ว ดีก็เข้ามาแหวกหญ้าให้เขา
ดินก็งามงามดินดำปีเลยพี่น้อง
<laughs> เขาสิได้มาแหวกหญ้าเขาถอนตอนนี้ได้ดีแล้ว โอ้ยเพื่อ
ซ่อนอยู่ในนี่
เขามีงานเฮ็ดอยู่ดอกเบิ่งนี่
<coughs> มือนี่สิแล้วแถวบ่ดู อุ้ยดูว่ามันอ่อนมากเลยนะมันจะเป็นเน่าอ่ะ กอมันเน่าอ่ะ กอมันเปื่อย
ไม่ได้ปุ๋ยได้นี่ดีนะ Ning บ่นั่นแหมถ้าเอาก็ได้หลาย ยอดอยู่เด้อ
ผักขม
ห้วยปินจะเสียคือกันเขาก็เอาไปกินด้วยกันพวกนี้ก็ได้
มันก็กินคือกันกับเฮานั่นแหละ
โอ้มันก็กินหมดนั่นแหละผักมันสู ที่มันเขาเว่าเถอะเขาสิกล้ากินได้
อันนี้มันสิหักแล้วพี่น้อง
เขายังไม่ได้ใส่ พูดได้จังไหนเขาอาบ
ไม่ถ้าเกิดเขาใกล้จะเก็บแล้วเขาไม่ฉีดยาหรอก
เออ เขาใกล้จะเก็บเขาจะไปฉีดทำไม ไม่กล้ากินนะสู
บายสวัสดี ทุกคนวันนี้เรามาถอนหญ้าออกจากผักพี่น้องจ๋า ผัก งามงามกอบักใหญ่ดู ก็ยังใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้คือถอนออกแล้วเด้ อันนี้ตอนยังไม่ถอนเนาะสภาพจะเป็นแบบนี้ดู หญ้ายังรก
เอาอยู่เนี่ยจะก่ออยู่
ยางรก
หาวิธีการกัน
ยางรกเลยค่ะ
หาวิธีการเอาผักอยู่เลย
พอถอนออกแล้วน่ะ นี่มันจะเป็นแบบนี้เนาะพอถอนออกแล้วมันจะเห็นผักเลยอ่ะ
นี่แหละ
โอ้ยมันยังใหม่อยู่นั่งอย่าไปเอาของเขาเจ้า
เอาไปปลูกไหม
ตอนยังไม่ถอนมันรกแบบนี้นะ
มันกินได้แล้วนะหัว
รกคัก
เอาหัวใหญ่ๆเหรอเนาะ
ดูดิ กินกับส้มตำอร่อยมากเลยค่ะทุกคนผักอันนี้น่ะ
อันนี้ดึงง่ายกว่าคะน้าหนูอีกคะน้าหนูมันต้นใหญ่
มันจะกรอบ
ไอ้บรอกโคลี
รู้ไหมพี่น้อง ถอนหญ้าแบบเนี้ยถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะทุกคนก็ได้วันละ 3,500 เลยเชื่อบ่อยเนี่ย
หาวิธีการไม่เอาต้นที่มันหักนะ
เห็นว่าถอนหญ้าแบบเนี้ยได้วันละ 3,000 บาทเด้อเกือบ 4,000 บาทนะคะทุกคน
อันนั้นเพราะมันยังไม่เสียค่าส่ง
ก็ได้วันละพันนะคะ วันละ1,050 คูณเนาะค่ะเนาะ
ของเรานี่มันหัก
งานฟาร์มคืองานที่แบบ
เงินคนไปเลยค่าส่ง
หนักนะคะ
ตัวเลยนะ
หนักกว่าบางงานนะ
แอปเปิลแอปเปิลของเงินไทย
เงินก็ไม่ค่อยเยอะเหมือน งานอื่นอะ
น้ำจิ้มอยู่ไหนน้ำจิ้ม
แต่ก็มีความสุขนะคะที่ทำเนาะ
Ning Norway Ning Norway ทำงานอยู่
แอปเปิลอยู่ในถุง
นอร์เวย์ทำงานอยู่เดี๋ยวไม่ได้ 3,000 นะเดือนละ 3,000ไหน
ทำงานอยู่ เออ
แอปเปิลอยู่ในถุงสีแดง
แอบล่ะแต่บ่มี
มากินพริกเกลือกันเด้อพี่น้องแอปเปิลจิ้มพริกเกลือ งามงามพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยสีอ่อนค่ะ
เองก็แม่ลูก
รถแทรกเตอร์บักไง
ตารางเรียนก่อน
ตอนยังไม่ถอนอะโคตรรกเลยพี่น้องรกรกรกอึ้งตึง พอถอนแล้วยังงาม นางงามของเราพนักงาน งานแปลงผัก เนี่ยเห็นไหม
ไปเรียน
นี่ยาวมาก
เออมันยังบ่ปุ๋ยไป
ถอนก็ต้องระวังเด้พี่น้องอย่าให้ดินมันถูก อย่าให้ดินมันถูก
บอกถอนตาน่ะ
ต้นอ่ะ
บอกเอามาโอ้ยเอามาเลยเนาะเอามา
อย่าถอนยกสูง
น้ำกระเป๋า
แล้วดินมันจะเปื้อนต้นแบบนี้เห็นไหม อันนี้รอยเขายก
มา
หญ้าสูงเกินแล้วมันดินมันเปื้อนดู
นี่ เมื่อกี้ส่งเงินก็ยังลงเฟซแต่ดีที่ลบจำนวนเงินออก มีงานมีเงินก็ได้ดูแลคนที่เรารัก
มันนั้นให้ผัวทำให้
เพิ่งลงเมื่อกี้
หรือว่าไป
สวยงามบรรยากาศดีเวอร์วันนี้มีแดด15 องศา
พริกซื่อๆนี่ล่ะ
ผลงานของเราวันนี้
ทั้งเหนียวออกได้อยู่ทั้งเหนียวออกคักไปเลย
กินกระสมตำแซ่บแซ่บเด้
เอาออกเอาออกนี่ยางงุยเอายาออกตรงนี้นะต้นหัก เอาออกไปได้เหยียบลงเอา
งามไปทุกมุ่นพี่น้อง
โอ้ยยังเข้ากดไว้ โอ้ยผัก
เก็บหลักฐานด้วยพี่ปา
โอ้ยผักเข้ากด
ผักเขา มีแต่กอใหญ่ๆ
โอ้ยกล้วยผู้ใดหนาวแล้ว
กล้วยนี่อย่างนี้แหละ สวนบรอกโคลี บรอกโคลีบรอกโคลีบิ๊กทอด็อกบรอกโคลี นั่งกันอยู่ แต่เช้า น้ำค้างหลาย ลูกผักลืมผัวมันจะหยอดงามๆ กินแล้วลืมผัว แต่ไม่ลืมกิ๊กนะจ๊ะพะนะ โอ้มีแต่กองงามๆเลย ผัก ดูดิมีแต่งามๆพี่น้อง เปียกหมดล่ะ แขนเปียกหมด น้ำค้างมันได้ วันนี้อากาศดี มีแดดเนาะ แต่มื้ออื่นนี่แหละสิ เขาว่าฝนมันสิตก ทางนี้มีแต่กองงามๆ โอ้ย มีแต่กอใหญ่ๆ หญ้าก็งาม ผักก็งาม ทางนี้มีแต่ผักลืมผัว ดูไป หาผักพ้อเจอ ได้เวลาลงงานแล้วจ้า เมื่อกี้ไปกินข้าวมาพี่น้อง เอ้า แซ่บเนาะหัวโต
จะลงมันเนาะ
<laughs> กลิ่นโชยหึงเลย
เหม็นเหม็น
Before after ฝั่งนี้ before after
ต้องเอาออกคักกับพี่ว่า ออกคักหลาย
แถวเราไม่ค่อยงามเลยผักพี่เจส
เออ เอาออกคักหลายมันอันนั้น มันล้ม มันหัก เอาออกก็ซ้ำ เห็นไหม หักหมดเลยอะ ออกนี่แค่หักหมด